รุ่นนี้แหละครับคือทีวี Sony ที่สตูดิโอผลิตหนังในบ้านเราเนี่ยใช้เป็นจออ้างอิงจริงๆ BRAVIA เก้า ตัวท็อปครับ สวัสดีครับ ผมโรมัน LCDTVTHAILAND ครับ ในที่สุดก็ได้ฤกษ์เปิดตัวแล้วนะครับสำหรับทีวี Sony ซีรีส์พี่ใหญ่สุดอ่า BRAVIA เก้า เป็น สี่ เค Mini แอล อี ดี ระดับบนสุดของเขาเลยนะครับ และความพิเศษของรุ่นนี้นะครับ ทาง Sony เองเนี่ยก็ได้ร่วมมือกับสตูดิโอผลิตภาพยนตร์นะครับ ชื่อดังในบ้านของเราเนี่ยในการใช้เป็นจออ้างอิง ในการผลิตภาพยนตร์นี่แหละครับ อย่างหนังไซไฟอวกาศเรื่องล่าสุดนี่ขึ้นภาพตัวอย่างมา Uranus สองสามสองสี่ เพิ่งเข้าโรงไปได้ไม่นานนะครับ เขาก็ใช้จอตัวนี้นี่แหละขนาด แปดสิบห้า นิ้วในการอ้างอิงนะครับทำ Color Grading หรือว่าการเกรดสีนั่นเอง ซึ่งถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ ในทุกกระบวนการผลิตภาพยนตร์เนี่ยจะมี Products ของ Sony เนี่ยเข้าไปร่วมเกี่ยวข้องนะฮะเสมอเลย ไม่ว่าจะเป็นกล้องถ่ายภาพยนตร์นะครับในระดับ Professional เห็นไหมก็เป็นยี่ห้อ Sony นะครับไมโครโฟนที่ใช้บันทึกเสียงก็มีของ Sony เช่นกัน หรือแม้กระทั่งโปรเจคเตอร์ที่ฉายในโรงภาพยนตร์จริงๆเนี่ยหลายๆโรงก็เป็นของ Sony ครับ แล้วทำไมทีวีที่เราใช้ดูหนังภายในบ้านเนี่ยจะไม่เป็น Sony BRAVIA บ้างแหละ เห็นไหม อันนี้คือคอนเซปต์ของ Sony ในปีนี้นะครับ ที่เรียกว่า Cinema is coming home หรือว่ายกโรงหนังมาไว้ที่บ้านครับ BRAVIA เก้า เนี่ยเข้ามาทั้งหมด สอง ขนาดด้วยกันนะครับ ได้แก่ เจ็ดสิบห้า นิ้ว แล้วก็ แปดสิบห้า นิ้ว เห็นไหม จะสังเกตได้ว่าเขาเน้นไซส์ใหญ่เป็นหลักนะครับ เขาอยากจะส่งมอบประสบการณ์แบบโรงภาพยนตร์นี่แหละ จอใหญ่ๆ และจุดที่ผมชอบจุดแรกในเรื่องดีไซน์เนี่ยคือขาตั้งครับ ออกแบบมาได้ชาญฉลาดมากนะ เราสามารถเลือกปรับได้ถึง สี่ แบบด้วยกัน เห็นไหม มันแบบเรียบติดพื้นอยู่แบบนี้ เราสามารถเลือกปรับได้ทั้งแบบแคบหรือกว้างนะครับ หรือเราจะปรับยกสูงขึ้นมาก็ได้นะ เลือกได้ทั้งแคบแล้วก็กว้างเหมือนกันนะครับ อันนี้อยู่ที่ขนาดของโต๊ะเราเลย โดยเราสามารถวางลำโพง soundbar ไว้ที่ด้านหน้าแบบนี้นะฮะ โดยที่มันไม่บดบังตัวจอได้ด้วยครับ ส่วนดีไซน์ด้านหลังเนี่ย อย่างตัวขาตั้งเห็นไหม มันมีช่องนะฮะเอาไว้ร้อยเก็บสายสัญญาณได้ด้วย แล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะมีฝาเอาไว้ปิดนะ ตรงช่องเชื่อมต่อนะครับ พวกเนี่ยมาช่วยจัดระเบียบสายสัญญาณให้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากยิ่งขึ้น แล้วก็พอช่องต่อที่เขาให้มาเนี่ย อย่าง เอช ดี เอ็ม ไอ ให้มา สี่ ช่องนะครับ แบ่งเป็นเวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง สอง ช่อง แล้วก็ สองจุดศูนย์ สอง ช่อง ส่วนพอร์ตอื่นเนี่ยก็มีพวก ยู เอส บี ช่องเสียบสายแลน antenna แล้วก็ Optical พวกนี้ให้มาครบนะครับ ส่วนรีโมทคอนโทรลในปีนี้ผมใช้คำว่าเทพเลยนะ คือความพิเศษของเขาเนี่ยเขาทำจากพลาสติกรีไซเคิลนะครับ จะสังเกตว่ามันจะมีglitter สีฟ้าๆแทรกตัวอยู่ภายใต้พื้นหลังสีดำด้วย ความเทพของเขาเนี่ยอย่างแรกเลยคือมีไฟ backlight อย่างที่สองนะครับนี่ผมพลิกมาให้ดูปุ๊บข้างล่างเนี่ยมีพอร์ต ยู เอส บี Type C ด้วย แต่เนี่ยมันเปลี่ยนนะฮะเป็นแบบชาร์จนะครับจากพวก charger มือถือได้ด้วย แล้วก็อย่างสุดท้ายเลยนะครับมันมีฟีเจอร์ค้นหาตัวเองด้วย ในกรณีบางทีเนี่ยเราทำรีโมทคอนโทรลหล่นไปตามซอกโซฟาแล้วหาไม่เจอนะครับเราสามารถกดปุ่มที่ตัวทีวีเนี่ยเราให้มันค้นหาตัวรีโมทมันจะร้องดังปิ๊บปิ๊บปิ๊บแบบนี้ออกมาเลยทำให้เราหารีโมทได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ เรื่องภาพเนี่ย BRAVIA เก้า มันคือ สี่ เค Mini แอล อี ดี ถูกต้องไหมครับ แต่เขากล้าวาง positioning เนี่ยให้ทีวีตัวเนี้ยอยู่ระดับที่สูงกว่า BRAVIA แปด ซึ่งเป็น โอ แอล อี ดี ที วี ด้วยเห็นไหมถ้าสเปคเขาไม่ถึงจริงเนี่ยเขาไม่กล้าทำแบบนี้นะครับอ่ะมาไล่ดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับคือตัวจอของเขาก่อน เขาใช้จอแบบ วี เอ Panel นะครับพร้อมการเคลือบหน้าจอแบบ glossy ด้วยเห็นไหมเป็นการเพิ่มระดับความดำเงาเนี่ยให้ภาพมันดูมีมิติขึ้น แถมยังให้มุมมองรับชมที่กว้างมากเป็นพิเศษ ไม่เหมือนจอ วี เอ โดยทั่วไปด้วย มองเฉียงๆเข้าไปเนี่ยยังรักษาความสดอิ่มของสีไว้ได้ดีอยู่ด้วยครับ แล้วก็ยังช่วยลดแสงสะท้อนได้ดีอีกต่อหนึ่งด้วยนะ ส่วนตัวชิปประมวลผลเนี่ยก็เป็นตัวท็อปเลยนะครับ BRAVIA เอ็กซ์ อาร์ Processor นี่แหละ ผสมผสานกับหลอดไฟอย่าง Mini แอล อี ดี นะครับ ซึ่งความพิเศษของหลอด Mini แอล อี ดี ของ Sony เนี่ยคือความสามารถในการ dim หลอดไฟครับ ถือว่า dim ได้เก่งกาจมากๆ สร้างระดับความดำเนี่ยผมใช้คำนี้นะ อยู่ในเกณฑ์ดีเลิศ ถ้าเรานั่งมองในมุมตรงนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่าน้องๆ โอ แอล อี ดี เลยแหละ ใกล้เคียงกันมากนะครับนี่ผมทดสอบให้ดูในฉากนี้นะครับ ฉากพระอาทิตย์กำลังส่องแสงสว่างเนี่ยเรืองสะพรั่งแบบนี้เลย ภายใต้อวกาศอันมืดมิด เห็นไหมคุมได้ดีนะครับ ทั้งระดับความดำกับความสว่างเลย เจ๋งมากๆ รวมถึงหนังตัวอย่างนะครับ เรื่อง Uranus สองสามสองสี่ นี่แหละ นี่ผมลองรันภาพให้ดูนะครับ อวกาศอันมืดมิดมันต้องเป็นแบบนี้ แต่จุดที่มาแรงแซงโค้งเนี่ยคือเรื่องของระดับความสว่างครับ พอใช้หลอดไฟ Mini แอล อี ดี หลอดไฟมากมายนะฮะหลายพันหลอดเนี่ยผมใช้คำนี้นะเขาระเบิดพลังความสว่างได้สูงสุด เท่าที่ Sony เคยผลิตทีวีมาเลยนะครับ อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ nit นี่หากเทียบกับ Mini แอล อี ดี ตัวรุ่นน้องเนี่ยอย่าง BRAVIA เจ็ด นะครับ หรือว่า Full Array แอล อี ดี นะฮะรุ่นยอดฮิตในปีที่ผ่านมาเนี่ยอย่างพวก เอ็กซ์ เก้าสิบ แอล ถือว่าสว่างกว่ากันนะครับ ประมาณ สอง เท่าเลยก็ว่าได้นะครับ ตัวนี้นอกจากสว่างสู้แสงแล้ว การขับภาพ สี่ เค เอช ดี อาร์ เนี่ยฉากไฮไลท์สว่างต่างๆเนี่ยมันก็ยิ่งหมดจดมากยิ่งขึ้นนะครับเนี่ยก็สามารถสะท้อนสิ่งที่ผู้ผลิตหนังเนี่ยอยากจะนำเสนอให้เราได้เห็นได้จริงๆครับ ส่วนขอบเขตของสีเนี่ยก็ทำได้กว้างอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมาตรฐานโรงหนัง ดี ซี ไอ พี สาม ครับ เห็นไหมครับ คือทีวีตัวเนี้ยสเปคด้านแสงและสีผ่านมาตรฐาน Ultra เอช ดี Premium อย่างฉลุยเลย คือมันเป็นตัวบ่งบอกว่ามันสามารถถ่ายทอดภาพ สี่ เค เอช ดี อาร์ ออกมาได้อย่างถึงพริกถึงขิงนั่นเองนะครับ แล้วก็มาตรฐานเนี่ยตามหลัก requirement ของเขา ความสว่างเนี่ยเขาเอาอยู่ที่ หนึ่งพัน nit นะครับสำหรับมาตรฐานพวก สี่ เค แอล อี ดี ที วี แต่ตัวเนี้ยทำได้ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ nit เลย ขอย้ำอีกทีนึงนะ มีข้อแนะนำนะครับ เนื่องจาก BRAVIA เก้า เนี่ยมันเป็นทีวีสายดูหนังแบบจ๋าๆเลย โหมดภาพสำเร็จรูปที่ถูกต้องเนี่ย ผมแนะนำอยู่ สอง โหมดนะ อย่าง IMAX Enhanced นะครับ แล้วก็ Professional มันให้โทนภาพที่ถูกต้องแบบสตูดิโอแบบโรงหนังนี่แหละ ก็จะเป็นโทนอบอุ่นนะครับ ใช้ สอง โหมดนี้ได้นะ มันต่างกันที่ความสว่างเท่านั้นเอง แต่ถ้าเราดูคอนเทนต์ที่เป็น เอช ดี อาร์ แบบ Dolby Vision นะครับเนี่ยอย่างผมเปิดหนังเรื่อง Eve นะฮะ Imaginary Friends อยู่จาก Apple TV เนี่ยเราก็สามารถใช้โหมดภาพนะครับ อย่าง Dolby Vision Bright ที่แปลว่าสว่างได้ ถ้าเราดูภายในห้องที่มีแสงสว่างเข้ามาแบบเนี้ยเหมือนห้องที่ผมถ่ายรีวิวอยู่ แต่กลับกันถ้าเราดูในห้องที่ค่อนข้างมืดหรือว่ามืดสนิทไปเลยอะนะฮะเราก็สามารถปรับโหมดภาพเป็น Dolby Vision Dark ได้นะครับ กดให้ดูปุ๊บนี่เห็นไหมภาพมันก็จะ soft ลงมาประมาณหนึ่งทำให้เราดูสบายตาครับ แนวภาพที่ได้เนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์ของ Sony มากเลยนะครับ คือมันดูกลมกล่อมในแบบฉบับของสตูดิโอไม่ติดโฉงฉาง มีความเป็นกลางนะครับ คือเหมือนพวกจอ โอ แอล อี ดี Monitor ขนาด ยี่สิบถึงสามสิบ นิ้วเนี่ยที่เขาใช้ในสตูดิโอผลิตหนังจริงๆนี่แหละ ภาพเนี่ยเป็นลักษณะแนวนี้เช่นกันครับ แล้วก็ภาพที่ได้เนี่ยมีความสะอาดสะอ้านมากนะครับ ตัวชิปเนี่ยมันจัดการพวก noise อย่างเด็ดขาดเลย รวมถึง motion ภาพเคลื่อนไหวนะครับ ค่า default ที่ทาง Sony เขาเซตไว้ให้ตั้งแต่ต้นเนี่ยมีความลื่นไหลได้กลิ่นอายแบบฟิล์มเลย สำหรับการเล่นเกมเนี่ยทีวีของ Sony เขามีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ เวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง มาให้ด้วยนะครับ ก็จะรองรับสัญญาณภาพแบบ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ พร้อมฟีเจอร์นะฮะอย่าง วี อาร์ อาร์ เนี่ยได้อย่างสมบูรณ์นะ Sony เองเนี่ยเขาก็โปรโมทนะฮะออกมาเป็นคำว่า perfect for PlayStation ไฟว์ เป็นทีวีที่สมบูรณ์เลยแหละนะครับในการเอามาเล่นกับเครื่องเล่นเกมอย่าง PlayStation ห้า ครับ และอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบนะครับ เมื่อเรากดปุ่มเมนูปุ๊บนี่บนรีโมทคอนโทรลเนี่ยมันก็จะมีแถบที่เรียกว่าเกมเมนูสีม่วงๆแบบเนี้ยขึ้นมานะครับ จะเป็นแถบที่บอก status การเล่นเกมต่างๆเนี่ยอย่างพวกภาพ สี่ เค สัญญาณภาพแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เห็นไหมพวก frame rate เนี่ยมีการปรับขึ้นลงอยู่ตลอดเวลาด้วยนะครับ โชว์ขึ้นมาให้เราได้เห็น แล้วก็รวมถึงนะพวกเมนูในการปรับภาพต่างๆ อย่างโหมดภาพสำเร็จรูป แล้วก็สามารถปรับให้ matching กับประเภทของเกมที่เราเล่นอยู่ได้นะครับ ขนาดไซส์ของจอนี่เราก็ปรับหดลงมาให้มันเล็กลงมาหน่อยก็ได้นะครับ ในกรณีถ้าเราแบบอยากจะมานั่งเล่นแบบในระยะประชิดอะ แล้วก็มีเมนูอย่างพวก crosshair ด้วยนะครับ เป็นการเปิดเป้าเล็งจำลอง ในกรณีถ้าเราเล่นเกมยิงปืนแบบพวก เอฟ พี เอส เนี่ยอะตัวนี้มันก็ช่วยทำให้เราเล็งได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นด้วยครับ ส่วนถ้าเราใช้โหมดเกมแบบนี้นะครับ พวกค่า Input lag เนี่ยมันก็จะต่ำลงอย่างอัตโนมัติด้วยนะ ทำให้เวลาเรากดจอยเนี่ยมันตอบสนองได้อย่างว่องไวมากยิ่งขึ้น อย่างสัญญาณภาพแบบ หกสิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยเขาทำได้อยู่ที่ สิบเจ็ด millisecond นะครับ แล้วก็สัญญาณภาพแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ก็จะทำได้ยิ่งไวขึ้นอีกอะอยู่ที่ หกจุดเจ็ด millisecond ครับ และจุดที่ผมว่าสำคัญที่สุดเลยสำหรับโหมดเกมของทีวี Sony เนี่ยคือ character ของภาพครับ โดยปกติเนี่ยโหมดเกมในทีวีเครื่องอื่นๆ หรือแม้กระทั่งพวกจอ gaming monitor เนี่ยสีมันจะออกสดแล้วก็หวานแหววนิดนึงนะ แต่ทีวีของ Sony จะสังเกตได้เลยนะครับ โดยเฉพาะฉากพวก cutscene ต่างๆ จากเกมอย่างพวก Spider-Man แบบเนี้ยมันสวยแบบ cinematic มากๆ ดูมีมนต์ขลังอ่ะมีเสน่ห์มากๆเลย อันเนี้ยแค่เสพภาพอย่างเดียวก็เพลินมากแล้วครับ เรื่องภาพผ่านไปมาดูเรื่องเสียงกันบ้างครับ BRAVIA เก้า เนี่ยใช้ระบบเสียงที่มีชื่อว่า Acoustic Multi Audio Plus นะครับ แล้วก็มีการนำ tweeter ที่เรียกว่า Flame Tweeter เนี่ยฝังเข้ามาที่บริเวณด้านข้างทีวีด้วย แล้วก็รวมถึงถ้าเราพลิกไปดูที่ด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นชิ้นลำโพงอยู่ เราเรียกว่า Beam Tweeter ลำโพงเหล่าเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำหน้าที่นะครับกระจายเสียงยิงเสียงแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ฉะนั้นเนี่ยพวกระบบเสียงรอบทิศทางขั้นท็อปเนี่ยอย่าง Dolby Atmos แล้วก็ ดี ที เอส เอ็กซ์ เนี่ย BRAVIA เก้า เขารองรับทั้งหมดนะครับ แล้วก็กำลังขับรวมเนี่ยก็อยู่ที่ เจ็ดสิบ วัตต์ คุณภาพเสียงโดยรวมเนี่ยถ้าเทียบกับ BRAVIA เจ็ด รุ่นที่ผมเคยรีวิวมาก่อนหน้านี้นะครับอ่าแน่นอนนะครับ คือกำลังวัตต์มากขึ้นชิ้นลำโพงมากขึ้น ความกระหึ่มแล้วก็มิติเสียงรอบทิศเนี่ยเขาก็ทำได้ดีขึ้นแบบจับต้องได้นะระดับหนึ่งเลย ผมลองให้ฟังตัวอย่างกันดูสักท่อนหนึ่งครับ แต่อย่างไรก็ตามนี่ทีวีมันใหญ่โตตั้ง แปดสิบห้า นิ้ว ถูกต้องไหมครับ เราอยากจะอัปเกรดเสียงให้มันใหญ่โตตามนะจากแค่ทีวี speaker สู่ความเป็น theater sound แน่นะฮะ Sony เองเขาก็มี solution นะครับลำโพง soundbar ที่เกิดมาคู่กัน นี่เรียกว่า BRAVIA Theater Bar เก้า เลขซีรีส์เป็น เก้า เหมือนกันเลย เป็นลำโพง soundbar แบบชิ้นเดียวจบครับเนี่ยเอามาติดตั้งนะฮะข้างหน้าคู่กับทีวี BRAVIA เก้า แบบนี้ได้ด้วย แล้วก็การเชื่อมต่อทำได้ง่ายนะครับเนี่ยสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เพียงเส้นเดียวนะครับ ผ่านพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ อี อาร์ ซี นะครับช่องที่ สามนี่แหละ ลงมาต่อเข้า soundbar ได้เลยนะครับ แล้วก็รองรับพวกเสียง Dolby Atmos แล้วก็ ดี ที เอส เอ็กซ์ เหมือนกันครับ รวมถึงพวกการฟังเพลงแบบไร้สายเนี่ยแบบ High Res ก็รองรับการสตรีมมิ่งจากพวกมือถือเข้าไปได้ด้วยนะ และอีกหนึ่งความสามารถพิเศษของเขาเนี่ยเมื่อเราใช้ลำโพง soundbar กับทีวีคู่กันแบบนี้นะเขามีฟีเจอร์ที่เรียกว่า Acoustic Center Sync สองจุดศูนย์ คือเขารวมพลังเนี่ยลำโพงจาก soundbar กับทีวีเนี่ยให้เปล่งเสียงมาพร้อมกันได้นะครับทำให้เสียงเนี่ยอย่างเสียงบทสนทนา หรือเสียงตัวละครพูดกันเนี่ยมันดูพุ่งออกมาจากกลางจอจริงๆ ไม่ได้ออกมาจาก soundbar ชิ้นล่างเพียงอย่างเดียวนะครับ อย่างเงี้ยมันทำให้เสียงมันดูสมจริงนะครับ คล้ายๆกับการที่เราดูในโรงภาพยนตร์จริงๆ มากยิ่งขึ้น Part สุดท้ายละมาดูระบบปฏิบัติการ Smart TV กันบ้างนะครับ BRAVIA เก้า เนี่ยเขาใช้เป็น Google TV นี่กดให้ดูปุ๊บ อ่า นี่คือหน้าตา interface ของเขา จะสังเกตได้นะครับว่าตัวไอคอนของแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยมันเป็นทรงกลมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้ายังเป็นเวอร์ชันก่อนๆเนี่ยมันจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็พวกแอปเนี่ยที่เป็นสายดูหนังซีรีส์แล้วก็กีฬาเนี่ยถือว่าให้มาครบครันที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยนะครับ เพราะว่า Google TV เนี่ยเขาเก่งเรื่องจำนวนแอปพลิเคชันนี่แหละ มีเยอะที่สุดเลยเนี่ยอย่างพวก YouTube Netflix Amazon Prime Video เอช บี โอ Go Apple TV Disney Plus Hotstar พวกเนี่ยมีทั้งหมดนะครับ พวกซีรีส์เอเชียเนี่ย Viu วี ที วี iQIYI มีทั้งหมดเช่นกันนะฮะแอนิเมชันก็มีพวก Bilibili แล้วก็สุดท้ายละแอปพลิเคชันของคนไทยเห็นไหมพวก เอ ไอ เอส Play True ไอ ดี ที วี True Vision Now พวกเนี้ยมีทั้งหมดนะฮะดูพวกการถ่ายทอดสดกีฬาต่างๆเนี่ยฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก็ดูผ่านแอปเหล่านี้ได้ครับ แต่ที่ Exclusive ที่สุดเลยนะครับ ก็จะเป็นแอปดูหนังของทาง Sony เองที่ให้ผู้ใช้งาน BRAVIA เนี่ยเขาดูฟรีนะครับ อย่าง Sony Pictures Core ตรงนี้ กดเข้าไปสักหน่อยปุ๊บ นี่เห็นไหมเป็นรูปเลนส์นะฮะของกล้องถ่ายทำภาพยนตร์ของ Sony เขา คือแอปตัวเนี้ยนะครับ จะรวบรวมหนังของค่าย Sony Pictures ของเขาเองนี่แหละ หลายร้อยเรื่องเลย ให้เราได้ดูฟรีๆกัน ก็สามารถไปกดเลือกดูกันได้ แล้วก็รวมถึงนะมันจะมีพวกหนังใหม่ๆหน่อยเนี่ยหรือว่าพวกหนังเกรด A นะครับเขาจะต้องใช้เครดิตในการ redeem เพื่อที่จะดู ซึ่ง BRAVIA เก้า เนี่ยเขาให้มาถึง สิบ เครดิตด้วยกัน ส่วนรุ่นอื่นเนี่ย BRAVIA แปด BRAVIA เจ็ด ต่างๆเนี่ยผมขึ้น list ไว้ให้ดูตามนี้นะครับ ความพิเศษของแอปนี้เนี่ยคือ bitrate สูงมากด้วยนะครับ คือเราจะได้ดูหนังเนี่ยสตรีมมิ่งที่มีความชัดมากที่สุดนะครับ ชัดกว่าแอปอื่นๆทั้งหมดเลย มีความใกล้นะเทียบเคียงกับแผ่นหนัง สี่ เค Blu-ray จริงๆ แล้วก็รวมถึงนะครับสัดส่วนของภาพเนี่ยหลายๆเรื่องเนี่ยเป็นสัดส่วนแบบ IMAX ด้วยครับ ได้ภาพใหญ่โตพื้นที่ Black Bar น้อยนะครับ เสพภาพได้เต็มตามากยิ่งขึ้น อย่าง Spider-Man เนี่ยฉบับน้องทอมฮอลแลนด์เห็นไหมภาพใหญ่โตสวยงามเลย แล้วก็สตูดิโอผลิตหนังเรื่องนี้เนี่ยก็คือ Sony Pictures นี่แหละครับ เห็นไหมครับ การที่เอามาดูกับทีวี Sony BRAVIA แบบเนี้ยถือว่าถูกต้องเป๊ะตามคอนเซปต์ของเขาเลยนะ From lens to living room ของเราอ่านี่แหละครับ การดูแบบชาวอารยธรรมที่แท้ทรู ขอหมายเหตุไว้นิดนึงนะครับว่า Sony เองเนี่ยเขาให้ความสำคัญนะในการส่งมอบประสบการณ์การรับชมหนังเนี่ยได้ภาพแสงสีที่มีความถูกต้องอย่างที่ผู้สร้างหนังเนี่ยเขาต้องการให้เราได้เห็นนะครับเขาเลยทำโหมดภาพสำเร็จรูปขึ้นมาให้เราใช้งานได้ง่ายนะอย่างถ้าเราใช้แอปอย่าง Sony Pictures Core แบบนี้อยู่นะครับให้เราไปที่เมนูแล้วกดปรับนะภาพเป็น Sony Pictures Core Calibrate Mode คลิกเดียวปุ๊บเนี่ยได้ภาพแสงสีถูกต้องอย่างที่ผู้ผลิตหนังเขาต้องการส่งมอบให้เราเลยเห็นไหมก็จะเป็นโทนแบบเนี้ยที่ถูกต้องนะครับโทนแบบโรงหนังนี่แหละรวมถึงแอปอื่นๆด้วยนะอย่างพวก Netflix ก็มี Netflix Calibrate Mode และก็รวมถึงแอปอย่าง Prime Video ด้วยครับ ส่วนการสั่งงานด้วยเสียงนะครับจริงๆเขาก็รองรับสองระบบด้วยกันแหละก็คือพูดนะครับกับ Remote Control อันนี้ทำได้อยู่แล้วแบรนด์อื่นเขาก็ทำได้นะครับแต่ BRAVIA เก้าเนี่ยก็รองรับการพูดแบบ Hand Free ด้วยคือเราพูดโดยตรงกับตัวทีวีได้เลยนะครับภาษาไทยเขาก็รองรับนะจ๊ะมาดูกันนะ Hey Google เปิด Titanic บน Netflix
รับทราบ ไททานิคในเน็ตฟลิกซ์
อื้อหือนี่เป็นเด็กดีเชื่อฟังคำสั่งสอนนะครับพูดอะไรก็ทำตามเห็นไหม Titanic มาละ remaster เป็น สี่ เค นะครับเอามาฉายบน Netflix เพิ่งเข้าด้วยภาพชัดเลยนี่มาดูผลงานของเจมส์ แคเมรอนกัน อีกสักคำสั่งหนึ่งนะครับ Hey Google turn off the ที วี
Got it. Turning off Bravia nine.
โอ้โห เห็นไหมพูดภาษาอังกฤษก็ตอบโต้กับเราเป็นภาษาอังกฤษเก่งมากเลยปรบมือให้หน่อยสิจ๊ะ รุ่นนี้เนี่ยจุดเด่นเพียบเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็ยังมีข้อจำกัดที่ผมพบเจออยู่บ้างอย่างแรกเลยนะครับ BRAVIA เก้า ไม่ได้มีไซส์แบบมาตรฐานนะห้าสิบห้านิ้วหกสิบห้านิ้วเออเขาจะเริ่มที่เจ็ดสิบห้านิ้วแล้วก็แปดสิบห้านิ้วเน้นไซส์ใหญ่โตเลยนะครับฉะนั้นท่านที่ต้องการไซส์เล็กเนี่ยอาจจะต้องไปเล่นพวก โอ แอล อี ดี BRAVIA แปด หรือว่าพวก BRAVIA เจ็ด เป็นต้นไปครับแล้วก็จุดที่สองนะครับคือพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ เวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง เขายังให้มาอยู่ที่สองช่องนะครับใจจริงผมอยากจะให้เขาแบบใจป้ำให้มาสี่ช่องเลยแหละเลยขอ feedback ไปยัง Sony อีกทีนะ ส่วนราคาเปิดตัวเชื่อว่าหลายท่านรอคอยอยู่นะไซส์แปดสิบห้านิ้วที่ผมได้มารีวิวนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแล้วก็ไซส์เจ็ดสิบห้านิ้วเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ สำหรับการรับประกันเนี่ยผมขึ้นรายละเอียดไว้ให้ตามนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมไปลงทะเบียนรับประกันในที่ My Sony นะ โดยสรุปเนี่ย BRAVIA เก้า คือทีวีสายพันธุ์ Mini แอล อี ดี ที่ดีที่สุดเท่าที่ Sony เขาเคยผลิตมาเลยครับแล้วก็ด้วยประสบการณ์ของ Sony เองเนี่ยที่ถือว่าช่ำชองมากเลยนะในกระบวนการผลิตภาพยนตร์ตั้งแต่ต้นน้ำนะฮะสู่ปลายน้ำทำให้คำว่า Cinema is coming home ของเขาเนี่ยไม่ใช่คำโฆษณาที่เกินจริงอีกต่อไปครับแต่มันเป็นประสบการณ์จริงที่เราสามารถสัมผัสได้นะครับจากทีวี BRAVIA เก้า ตัวนี้นี่แหละเห็นไหมชาวอารยธรรมท่านไหนนะครับหลงรักเจ้าทีวีตัวนี้ แล้วอยากจะครอบครองเป็นเจ้าของนะครับ อาจจะต้องเตรียมสินสอดนะ ที่มีก้อนใหญ่นิดนึงเลยนี่แหละนะครับ ในการสู่ขอทีวีตัวนี้นะครับ สู่ห้องนั่งเล่นของเรานั่นเองครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ BRAVIA เก้า จากทาง Sony นะครับ ถ้าไหนชอบคลิปเนี่ยผมฝากกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง LCDTVTHAILAND ของเราด้วยนะ สวัสดีครับ